ลึกเข้าไปในใจกลางของประเทศไทย ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกถูกกาลเวลากลืนกิน มีวัดโบราณแห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ อยู่วัดอรุณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ เหลือเพียงซากปรักหักพังเต็มไปด้วยเงาอันมืดมิด เสียงกระซิบเล่าคานถึงสาบความมืดที่เกากินกำแพงที่กำลังพังทลาย สถานที่ที่ฝันร้ายถือกำเนิดขึ้นเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านเตือนคนแปลกหน้าให้อยู่ห่างไกล ความกลัวเหมือนผ้าห่อศพ ควรข้อยันข้ออย่างหนัก อยู่ในอากาศ แต่ตำนานมักดึงดูดคนอยากรู้อยากเห็น ผู้รักการผจญภัยเพื่อนสามคนถูกดึงดูด โดยความลึกลับไม่สนใจคำเตือน พวกเขาค้นหาความจริง เบื้องหลังตำนาน เขาพบสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นมาก อัญญาสาวนักปฏิบัติเป็นเสียงแห่งเหตุผลเสมอ เธอแบกเป้ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฟฉายกำแน่นอยู่ในมือเคน ผู้ซึ่งไม่เชื่ออะไรง่ายๆพร้อมด้วยกล้อง พร้อมที่จะลบล้างตำนานและมายานักฝัน ถูกดึงดูดให้มาสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก หัวใจของเธอ เต้นแรงโดยกวยความตื่นเต้น บรรยากาศเริ่มหนักอึ้ง เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่บริเวณวัด ความชื้นที่อบอ้าวเกากุมพวกเขาหนาทึบไปด้วยกลิ่นแห่งความเสื่อมโทรม และบางสิ่งบางอย่าง โบราณเถาวัลย์เหมือนกรงเล็บ เหมือนกรงเล็บ เอื้อมออกมาจากป่า พยายามที่จะยึดครองหินแสงแดด พยายามส่องทะลุหลังคาที่หนาแน่น ทำให้วัดตกอยู่ในความมืดตลอดเวลา ความเย็นยะเยือก และลงมาตามกระดูกสันหลังของอัญญาเธอ สลัดความรู้สึกที่ถูกจับตามองออกไป ไม่ไม่ได้ดวงตาที่มองไม่เห็นติดตามทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาเคน ผู้ซึ่งไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ปัดความกลัวของเธอออกไปแค่ประสาท เขาพูดไม่มีอะไรมาก ภายในวัดเป็นเหมือนเขาวงกตทางเดินที่มืดมิด บิดเบี้ยว และเลี้ยวนำไปสู่ส่วนลึกของสิ่งที่ไม่รู้จัก ฝุ่นเกาหนาอยู่บนพื้น ไม่ถูกรบกวนมานานหลายศตวรรษ ความเงียบนั้นช่างน่ากลัว มีเพียงเสียงลมหายใจของพวกเขาเอง บรรยากาศเริ่มเย็นลง เมื่อพวกเขาลึกลงไปความหนาวเย็นที่ซึมเข้าไปในกระดูกของพวกเขา ทำให้พวกเขาหนาวสั่นไปถึงแก่น อัญญาสาบานว่าเธอได้ยินเสียงกระซิบ เสียงแผ่วเบา อยู่เหนือขอบเขตของการได้ยินเคน ไม่สนใจบอกว่าเป็นเสียงลมหวีดหวิว ผ่านกำแพงที่พังทลายอย่างไร ก็ตาม มายารู้สึกถึงการปรากฏตัวบางสิ่งที่เก่าแก่และทรงพลัง มันเต้นเป็นจังหวะรอบตัว พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเอื้อมือออกไปนิ้วของเธอ สัมผัสกับกำแพงหินเย็นเฉียบ เสียงกระซิบดังขึ้น เสียงประโซอ่านดังก้อง เป็นภาษาที่ถูกลืมเลือนไปนาน ตอนที่สี่ฝันร้ายเริ่มต้นขึ้นกลางคืนมาเยือนความมืดปกคลุมวัดเพื่อนเชิญตั้งแคมป์ในห้องโถงใหญ่ที่สุดความรู้สึกไม่สบายใจเข้าครอบงำพวกเขาเข้าครอบงำพวกเขาหนักอึ้งและหายใจไม่ออกการนอนหลับมาอย่างช้าขาดหายไปจากความฝันนาวิตกอัญญาฝันถึงเงารูปแบบการบิดงอที่เอื้อมออกมาจากความมืดสัมผัสของพวกเขาเย็นยะเยือกเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการหอบหัวใจของเธอเต้นแรงอยู่ในอกเงามืดคงอยู่เต้นรำอยู่ในแสงไฟที่ริบหรี่ของกองไฟเคนก็ฝันถึงเรื่องสยองขวัญเช่นกันร่างไร้ใบหน้าที่มีดวงตาที่แผดเผาเหมือนถ่านร้อนพวกเขาไล่ล่าเขาผ่านทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องอยู่ในหูของเขาเขาสะดุ้งตื่นเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบเพื่อนเต้น ตั้งแคมในห้องโถงใหญ่ที่สุดความรู้สึกไม่สบายใจ เข้าครอบงำพวกเขาหนักอึ้งและหายใจไม่ออกการนอนหลับมาอย่างช้าขาดหายไปจากความฝันอันน่าวิตอัญญาฝันถึงเงารูปแบบการบิดงอที่เอื้อมออกมาจากความมืดสัมผัสของพวกเขาเย็นยะเยือกเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการหอบหัวใจของเธอเต้นแรงอยู่ในออกเงามืดคงอยู่เต้นรำอยู่ในแสงไฟที่ริบหรี่ของกองไฟเคนก็ฝันถึงเรื่องสยองงขวัญเช่นกัน ร่างไร้ใบหน้าที่มีดวงตาที่แผดเผาเหมือนถ่านร้อนพวกเขาไล่ล่าเขาผ่านทางเดินที่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องอยู่ในหูของเขาเขาสะดุ้งตื่นเปียกเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ ตอนที่ห้าเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับมีเพียงมายาที่โอบกอดความฝันเธอ ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งสวยงามและบริสุทธิ์มีดวงตาที่เปล่งประกายด้วยแสงสว่างจากโลกอื่นหญิงสาวพูดถึงคำสาปของดวงวิญญาณที่ติดอยู่แสวงหาการปานปลดปล่อยเธอขอร้องให้มายาช่วยพวกเขาเช้าวันรุ่งขึ้นป่าดงดิบมีชีวิตชีวาด้วยเสียงนกร้องแต่ความงามไม่ได้ช่วยบรรเทาความหวาดกลัวที่แขวนอยู่เหนือพวกเขาเคนอยากจะจากไป ฝันร้ายรู้สึกเหมือนจริงเกินไปแต่อัญญารู้ว่าพวกเขาจากไปไม่ได้ ไม่ใช่ตอนนี้พวกเขาต่อไปลึกเข้าไปในวัดอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นธูปแม้ว่าจะไม่มีการเผาไหม้แล้วพวกเขาก็เห็นมันห้องจ้างหนึ่งซ่อนอยู่หลังกำแพงที่พังทลายข้างในแท่บูชาและบนแท่นบูชานั้นมีรออูปปั้นอยู่รูปปั้นนั้นดูเหมือนจะมีชีวิต ตอนที่หกการหลบหนีรูปปั้นเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งในหน้าของเธอสงบนิ่งแต่มีความสระอยู่ในดวงตาของเธอเมื่อพวกเขาเข้าใกล้อากาศก็เต็มไปด้วยพลังงาน แล้วรูปปั้นก็ขยับหรือค่อนข้างจะไม่ใช่รูปปั้นที่ขยับ แต่เป็นเงารอบตัว มันเงามือตวนปรากฏเป็นรูปร่างของหญิงสาวจากความฝันของมายาเสียงของเธอ เบาและโศกสราดังกองไปทั่วห้อง เธอพูดถึงการทรยศของความรักที่แตกสลายของคำสาปที่ผูกมัดเธอไว้กับสถานที่แห่งนี้ มายาเข้าใจผู้หญิงคนนั้น เธอรู้ไม่ใช่คนชั่วร้าย เธอติดกับวิญญาณของเธอ ผูกพันกับวัดด้วยความเจ็บปวด และความโกรธของเธอเอง มายารู้ว่า เธอต้องทำอะไร ตอนที่ หก การหลบหนี รูปปั้น เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง ในหน้าของเธอสงบนิ่ง แต่มีความสระอยู่ในดวงตาของเธอ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้อากาศก็เต็มไปด้วยพลังงาน แล้วรูปปั้นก็ขยับ หรือค่อนข้างจะไม่ใช่รูปปั้นที่ขยับ แต่เป็นเงารอบตัว มันเงามือตวนปรากฏเป็นรูปร่างของหญิงสาว จากความฝันของมายาเสียงของเธอ เบาและโศกสราดังกองไปทั่วห้อง เธอพูดถึงการทรยศของความรักที่แตกสลายของคำสาปที่ผูกมัดเธอไว้กับสถานที่แห่งนี้ มายาเข้าใจผู้หญิงคนนั้น เธอรู้ไม่ใช่คนชั่วร้าย เธอติดกับวิญญาณของเธอ ผูกพันกับวัดด้วยความเจ็บปวด และความโกรธของเธอเอง มายารู้ว่า เธอต้องทำอะไร ตอนที่ เจ็ด สิ่งเตือนใจที่ตามหลอกหลอน มายาก้าวไปข้างหน้า วางมือบนหินเย็นเต็นของแท่นบูชาเธอหลับตาลง และพูดกับวิญญาณของหญิงสาว มอบความสบายใจความเข้าใจ และในที่สุด การให้อภัย อากาศสั่นไหวร่างของหญิงสาวรีบหลีไหลหน้าของเธอนอนลงแล้ว ด้วยเสียงถอนหายใจที่ดังก้องไปทั่วห้อง เธอก็จากไปเงามืดจางหายไป อาอากาศสูญเสียประจุไฟฟ้า วัดเงียบสงบ คำสาปถูกยกขึ้นอัญญาเคนและมายาเดินออกจากวัดกลับเข้าสู่แสงแดด พวกเขาเขาจะมี จะไม่มีวันลืมประสบการณ์ของพวกเขา วัดครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งความหวาดกลัว ตอนนี้เป็นสถานที่แห่งความสงบสุข แต่ความทรงจำเกี่ยวผู้หญิงคนนั้นและและความซาโซของเธอยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความรัก การสูญเสีย และความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนของจิตวิญญาณมนุษย์